โอ้โห นี่เป็นไปตามทิศที่กะไว้เนี่ย โอ้โห
เยี่ยม
ยอดยอดยอด
มานั่งจัดให้กับเจ้าละก่อน
ตามนั้นเลยนะตามที่กะเลยนะทิศอ่ะแม่ ฝีมือฝีมือ
อาจารย์ครับจะเอายังไงท่อนโคนนั่น
ที่ที่คุยกันไว้อ่ะ
ครับครับอาจารย์จะเอายาวขนาด
ฮะ ก็เอา เดี๋ยวถ้าผ่านี่ยังไงกันผมต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกไหม
บอกอาจารย์จะผ่ายังไงครับ
เอาเป็นไม้หน้าอะไร
ไม่เอาเอาผ่า
ผ่าซีกเลย
ใช่ท่านน่ะ
ไม่
นะ
เดี๋ยวผ่า
อ่าผ่า อย่างนั้นเลยเดี๋ยวผมก็จะไปไปหงายทำมานั่ง
เอาบอกเอายาวขนาดไหนครับสองเมตรหรือว่ายังไงดี
อ่าได้ได้
สองเมตร
ฮะแล้วก็มีมีรองให้ผมนะหัวท้ายนะ ผ่าแล้วก็มีมีท่อนให้ผมหน่อยให้อ่ามีขาให้เราจะไปตั้งอ่ะ
ครับ
อ่า
สองเมตร
อ่าผ่าให้เรานะ
ผ่าแล้วต้อง มันต้องมาผ่า ต้องตัวนี้อีกนะ ทำเป็นขาตั้งนะครับ
ตัด